ข้อที่ 4 เริ่มจับเวลา หมดเวลาครับ เฉลย จังหวัดสระแก้ว ข้อที่ 5 เริ่มจับเวลา หมดเวลาครับ เฉลย จังหวัดแม่ฮ่องสอน ข้อที่ 6 เริ่มจับเวลา หมดเวลาครับ เฉลย จังหวัดพังงา